ผมเนี่ยโดนเว็บไซต์ประชาไทยนะครับ เอา รูปหน้าแล้วก็ลงชื่อชื่อนะชื่อจริงนามสกุลจริงนะฮะไปแขวนไว้ในเว็บไซต์ เหมือนอยากจะให้ทัวร์ด้อมส้มมาลงนะฮะ โดยบอกว่าผมเนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของผู้ที่ ร้องเรียนเรื่องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองมากที่สุดในภาคประชาชนนะฮะ เชิญนะฮะ เชิญประจานได้ตามสบาย เพราะว่าผมถือว่าสิ่งที่ผมทำนั้นคือปกป้องเอ่อความมั่นคงของชาติ แล้วก็ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผมเทิดทูนและรักนะฮะ เพราะฉะนั้น
เรียกได้ว่าน้าบูมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาเปิดหน้าปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็มักที่จะเจอคอมเมนต์แปลกๆ ล่าสุดเลยค่ะน้าบูมออกมาเปิดเผยนะคะ ว่าตนเองเจอเว็บไซต์หนึ่งนำไปแขวนประจาน เพื่อหวังจะให้ทัวร์ด้อมส้มมาลง แต่งานนี้น้าบูมบอกเลยว่าจิบจิบจะแก้เผ็ดอย่างไรไปดูกันค่ะ กลายเป็นประเด็นให้น้าบูมต้องออกมาพูดถึงกรณีที่ตนเองถูกเว็บไซต์หนึ่งนำภาพและชื่อจริงนามสกุลจริงไปลง เหมือนอยากจะให้ทัวร์ด้อมส้มมาลงโดยบอกว่าน้าบูมเป็นอันดับหนึ่งของคนที่ร้องเรียนเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มากที่สุดในภาคประชาชน โดยลงไว้ เก้า คดี แต่น้าบูมบอกว่าจริงๆแล้วตนเองร้องเรียนไปประมาณ ยี่สิบ คดี แถมทุกคดียังขึ้นสู่ชั้นศาลหมด
สวัสดีครับ วันก่อนผ่านไปตรงหน้าซอยตลาดกิ่งเพชรตรงถนนเพชรบุรีนะฮะ ใกล้ๆแยกราชเทวี พบเห็นรถตุ๊กๆของคุณลุงท่านนี้ชอบมากนะฮะ ก็เลยขอถ่ายภาพเก็บไว้ แต่เผอิญเดินอยู่ดีๆคุณลุงแกเดิน เจ้าของรถแกเดินหายไปไหนไม่รู้เลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพเจ้าของรถเก็บไว้ด้วยนะฮะ ขอบพระคุณคุณลุงมากนะครับ ที่ช่วยกันแสดงออก ก็อยากจะขอเล่าเรื่องของตัวเองนิดนึงนะฮะ ว่าผมเนี่ยโดนเว็บไซต์ประชาไทยนะครับ เอา รูปหน้าแล้วก็ลงชื่อชื่อนะชื่อจริงนามสกุลจริงนะฮะ ไปแขวนไว้ในเว็บไซต์ เหมือนอยากจะให้ทัวร์ด้อมส้มมาลงนะฮะ โดยบอกว่าผมเนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่งนะครับ เป็นอันดับหนึ่งของผู้ที่ ร้องเรียนเรื่องคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองมากที่สุดในภาคประชาชนนะฮะ เขาลงไว้ เก้า คดีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ผมก็อยากจะแจ้งเว็บประชาไทยนะครับ ว่าจริงๆผมร้องเรียนไปน่าจะมีประมาณ ยี่สิบ กว่าคดีนะครับ แล้วก็ทุกคดีเนี่ยขึ้นสู่ชั้นศาลหมดนะครับ ไม่มีคดีไหนรอดได้เลยครับผม ส่วนศาลจะตัดสินอย่างไรนั้นก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะ มีทั้งโทษจำคุกแล้วก็รอลงอาญานะครับ แล้วก็จะมีบางท่านเนี่ยผมไม่ทราบด้วยว่าท่านมีคดีมากอะไรขนาดไหน ท่านก็หนีไปต่างประเทศบ้างก็มีนะครับ
ทั้งนี้น้าบูมยังฝากถึงเว็บไซต์ประชาไทยและศูนย์ทนายสิทธิมนุษยชนว่าไม่ว่าจะเอาตนเองไปประจานแขวนไว้ที่ไหนหรือขุดข้อมูลส่วนตัวไปโพสต์อย่างไร ก็ไม่ได้ทำให้น้าบูมกลัว เพราะถือว่าสิ่งที่ตนเองทำคือการปกป้องความมั่นคงของชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ และที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีด้อมส้มมาทัวร์ลง ฝากเตือนไปถึงใครก็ตามที่ยังหลงผิดเชื่อข้อความเป็นเท็จ ระวังจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดี
แล้วก็อยากจะฝากฝากบอกกับเว็บประชาไทแล้วก็ศูนย์ทนายสิทธิ์นะฮะว่าเอ่อไม่ว่าพวกคุณจะเอาเราเอาผมไปโพสต์ประจาน ไปแจ้งบ้านว่าอยู่ตรงไหนไปแจ้งว่าชื่อ อะไรนามสกุลอะไรหรือทำงานบริษัทอะไรก็ตามนะครับไม่ได้กลัวเลยครับเชิญนะฮะเชิญประจานได้ตามสบายเพราะว่าผมถือว่าสิ่งที่ผมทำนั้นคือปกป้องเอ่อความมั่นคงของชาติแล้วก็ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ผมเทิดทูนและรักนะฮะเพราะฉะนั้นไม่กลัวเลยครับแล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีด้อมส้มมาทัวร์ลงผมเพราะถือเพราะฉะนั้นถือว่าการประจานของคุณนั้นแม่งไม่เป็นผลเลยนะฮะแล้วก็อยากจะฝากเตือนน้องๆหลายๆคนแล้วก็เพื่อนๆลุงป้าน้าอาหลายๆคนนะที่ยังหลงผิดคิดว่าสิ่งที่เขา เอ่อใส่ความหรือ ปล่อยข้อความเป็นเท็จเนี่ยนะฮะยังเชื่อเรื่องเหล่านั้นอยู่เนี่ย ก็ระวังนิดนึงนะฮะในการแสดงออกเพราะถ้าเกิดมี หลักฐานออกมาตามสื่อออนไลน์แล้วถ้าเราพบเจอเราก็จะดำเนินคดีอีกเหมือนเดิมฮะผมทำเองทำโดยคนเดียวทำโดยในนามประชาชนนะครับไม่ได้ไปใช้ เงินสนับสนุนจากใครหรือไปมีทีมมีแก๊งมีกวนอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้แค่นี้แหละครับว่าประจานเราได้เลยครับ เราไม่กลัวเอาผมไปแขวนได้เลยครับผมไม่กลัวก็จะยังทำเหมือนเดิมครับขอบคุณครับ
น้าบูมก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ออกมาเปิดหน้าปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์และมักจะพูดถึงเรื่องการเมืองอยู่บ่อยครั้งก็อาจจะทำให้ไม่ถูกใจด้อมส้มอยู่บ้างแต่น้าบูมบอกค่ะว่าไม่เคยเจอทัวร์ด้อมส้มมาลงแต่การที่ถูกแขวนประจานในครั้งนี้ก็ไม่ได้ทำให้น้าบูมต้องรู้สึกวิตกกังวลแต่อย่างใดเลยค่ะ